ฝนตกนั่นไปจับมาเป็นคู่เป็นคู่เลยพอแล้วว่าเอามาแค่สามคู่แค่นั้นที่เหลือก็ไปจับใหม่แต่จับไปต้ม
พูดล่ะ เอามา เออไปจับไม้จะเอาไปต้มบัด
จับเอามาเพาะก่อนเออ
ปีหน้าบ่ต้องไปจับแล้วตัวนี่
ปีหน้าว่าต้องจับแล้วค่ะ
พี่ ผู้
บัดตานี้ก็ปล่อยเขาไว้
ผู้เฒ่าผมถามผู้เฒ่ายังว่าบ่เคยเห็นในอันอันเอื้องมันกัดหางบ่เคยเห็นว่าซั่น
ค่ะแต่พอเห็นแล้ว
ผมเห็น ผมเห็นครับ ผมศึกษาได้พออยู่
ค่ะโอ้พี่น้องคะนี่สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนยังอยู่ที่บ้านคุณพ่อธงชัยแสนทวีสุขค่ะบ้าน
มันแพงหมู่เก่าครับ
ค่ะ
ตำบลสว่างอำเภอสว่าง
ค่ะ
วีระวงศ์จังหวัดอุบลครับ
จ้าหลังจากที่ไปเบิงคุณพ่อปลูกทุเรียนเนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นสวนเกษตรผสมผสานของคุณพ่อพอดีคุยกันไปกันมาปรากฏว่าพ่อบอกว่าพ่อเลี้ยงอึ่งนำเด้ว่าซั่นอึ่งหยังคะพ่อที่เลี้ยง
อึ่งเผาปากขวดครับ
อึ่งเผาอึ่งปากขวดนี่เนาะ
ครับไปจับเอามันตาหัวหน้าครับ
เฮ็ดจังใดก็พ่อ
ไปไต่นะครับเอามาเพาะครับ
ไปไต่เอาโตใหญ่เขาน่ะบ่คะ
ครับมันมันยามมันผสมพันธุ์นะครับเอามาเป็นคู่ครับ
อ๋อเขาห้องเขาห้อง
ครับ
พ่อก็ไปไต่เอาเลย
ไปไต่เอาเลย
กะซ้ำค่ะเป็นคนอื่นเขาก็จะไต่มาต้ม
ครับ <laughs> ผมเลยลองเอามาเพาะเบิ่ง
<laughs> ค่ะพ่อเอามาหลายคู่ปานใดคะ
เอามาอันสามคู่ครับ
สามคู่
ครับ
เอามาเฮ็ดจังใดไว้คะพ่อบัดนี้
เอามาเอามาไว้สามันก็ออกไข่มื้อเช้า
อ๋อจับขึ้นจับมาขึ้นนั่น
ครับก็มาวาง
ก็เอาลงสา
ครับ
สาน้ำ
ครับเตรียมไว้
ตื่นเช้ามาเห็นไข่เขา
ครับ
แล้วตัวเขาอยู่ไสคะพ่อบัดนี้ตัวพ่อตัวแม่เขา
มันก็หนีมันก็คืนมันก็หนีครับไปปล่อยธรรมชาติไปเลยครับ
เขาหนีไปเองแต่ว่าเขาไข่ไว้นี่
ไข่นะครับ
สาสานี่สาใหญ่ปานใดที่พ่อเอามาไว้
นี่ครับน้อยๆนึงหรอกอยู่ครับว่าเบียดไป
อ๋อเดี๋ยวจังสิไปเบิ่ง
ครับ
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดสาน้อยๆไว้
ครับ
แล้วก็เอาอึ่งมาสามคู่แค่นั้น
เอา ครับประมาณสาม
คือไปจับได้มาแค่นั้นมันห้องตามเสียงห้องไปบ่
ครับ มันห่องมากกันคอยเอามาสิอย่างนั้นอยู่เขานอนหน้าครับ
อืมค่ะสอนเอามาจับเอามา
ก็จับเอามาว่าให้มันหนีจากกันนะมันเป็นคู่อยู่
จับเอามา โอ้เขาจะอยู่นำกันเป็นคู่เลยบ่
ครับเอามาวางโดด
คืนนั้นที่พ่อไปไต่พ่อได้หลายกว่านั้นบ่คะหรือเอามาแค่นั้น
ก็ เอาว่าแค่นั้น
อืม
จังจังมันมันเอาไปต้มต่างหากครับบัด
โอ้มันเอาไปต้มก็มี
ไปกลับเอาใหม่บัด
ก็ไปจับเอามาต้มมันนี่
ครับได้เอามาสามคู่เท่านั้นนะ
เอามาสามคู่
เอามาลงสาร
เอามาลงสาไว้
ทดสอบเบิ่ง
ตื่นเช้าเขาก็หนีไปแล้วอันคู่นั่นแต่ว่าเขาถิ่มไข่ไว้
ครับ ครับ
แล้วเฮ็ดจังใดต่อพ่อบัดนี้
ยามมื้อแลงมาประมาณซ้ำนี่มันสิเป็นตัวเลยครับ
มื้อเดียวน่ะบ่คะ
ครับ
จ้าจ้า
มันสิเป็นตัวติ้งแง่ๆกระต้มไข่มันกินวัน
ค่ะ ฮะ
ต้มไข่
ต้มไข่
ครับเอาตะไคร่แดงนั่นมาบดบดเอาห้อยมันกินก็กิน
เอาพ่อเอาสูตรนี้มาแต่ไสค่ะ
<laughs> เบิ่งน้ำสาวน้ำยืนครับก็เอาอยู่อยู่
เออ
อยู่
ฟาร์ม
อาจารย์อรุณครับ
ฟาร์มอึ่งของอาจารย์อดุล
ครับเพิ่นมาลองมือ
โอ้ บัดพ่อพ่อต้มไข่เอาแต่ไข่แดง
ครับ
ไข่ต้ม
ครับ
แล้วอาหารปลาดุกอีหยังนั่นบ่ได้ทันได้ให้บ่พ่อ
อันอาทิตย์หนึ่งครับผมจังให้
อ๋อบัดตานี้เขาอยู่ในน้ำหมองหันนั่นประมาณ
เดือนหนึ่งครับ
อ๋อพ่อให้เขาอยู่ในหันเดือนหนึ่ง
ครับมันก็เอาเอาขึ้นเป็นโตขึ้นมาเขา
เขาก็เป็นโตบ่บัดนี้
ครับเขาขึ้นมาใส่ปอกขึ้นไว้
เป็นโตมีขาเลยบ่คะ
ครับเป็นโตมีขา
พ่อก็สอนขึ้นมา
ซ้อนขึ้นมา
เอามาไว้ในนี่
ครับ
เฮ็ดจั่งใดแหน่คะหม้องที่ไว้นี่บัดนี้
ทีแรกเอาใส่ปอกนี่ซะก่อนวันนี้มันมันใหญ่แล้วก็ปล่อยออกเลยครับ
อ๋อ ไสพ่อมันมันยังมีอยู่บ่ตอนนี้
ครับมี
เดี๋ยวนะ
<laughs> นี่นะครับเต้นนี่ก็มีเดี๋ยวสิขวดที่เมืองครับแม่แม่นครับนี่นี่นี่แม่นเบิดได้ครับ
ฮะ เอ้า นี่ได้ประมาณโดนปานใดแล้วอุ้ย นี่
อุ้ยของแท้ตัวนี้
นี่ได้ประมาณโดนปานใดแล้วพ่อนี่
นี่ แต่เดือนพฤษภาครับ
เดือนพฤษภา
ครับ
ไล่ให้แน่
เดี๋ยวนี้ก็
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
พฤษภามิถุนา
สิงหา
ตั้งแต่เดือนพฤษภา
สี่เดือนอืม
มิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือนประมาณสามเดือน
สิงหาสามเดือน
ครับ
สามเดือนกว่าสามเดือนกว่า
หลายเท่าไรครับ นี่แม่นแม่นเบิดได้ครับนี่ลงนี่นี่
หลายแม่นบ่ โอ้พ่อพ่อสิได้นับเล่นๆบ่คะว่าเท่าใด
ผมผม ผมผมเฮ็ดเรียนจังว่าบ่ทันมีหม่องเลี้ยงหม่องนี่สิเฮ็ดห้องน้ำก็ได้เลี้ยงซะก่อนครับ
โอ
เฮ็ดเด่นครับ
้ค่ะ โอ้ตัวใหญ่แฮงเด้พี่น้องสามสี่เดือนอุ้ยแม่นแม่นบ่พ่อนี่อึ่งเผาคักแม่นบ่
ครับ
ค่ะบ่แม่นขี้ข้างคากตัว
อึ่งเผาปากขวดบ่ครับ <laughs>
อึ่งเผาคักคักพี่น้องจ้ะโอ้
ใส่ของมาใส่นี่เบิ้งนี่
เอ้าขวดไปในดินมีไปเบิดเลย
นี่ครับ มีมีไปเบิดครับ
โอ้ห้วยสิหลายหมื่นโตอยู่ติพ่อ
ผู้ล่ะ ครับหลายอยู่ครับ
จากอึ่งสามคูเด้โอ้พี่น้องคะอุ้ยตัวอ้วนสมบูรณ์แฮง
ครับ
พ่อเอาหยังให้เขากินคะนี่
เอาปวกครับนี่ปวก
โอ้ใส่ไว้เลย
ครับใส่ไว้
ค่ะปวกหาง่ายบ่พ่อแถวนี้
ครับพอได้อยู่ครับ
โอ้ห่วยพ่อ
เนี่ยก็ฝังน้ำให้มันลงมันเต้นไปครับมันก็ตกน้ำมันก็ซุ่มมันก็บ่บ่ตายครับ
เขาเจ้าของว่าบ่ให้ใส่น้ำพ่อ
บ่ เอาเฮ็ดซ้ำนั่นนะครับ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้นี่พี่น้องเฮ็ดเป็นแบบน้อยๆ
ครับ น้อยๆบาดมันตกลงหามันก็ปีนขึ้นมาได้มันก็ซุ่มตัวมันก็มาทิกลงแถวนี่ครับ
อ๋อเฮ็ดเป็นซุ่มๆ โอ้
มันก็มาหมุนลง
โอ้ยพี่น้องหลายแฮง
เอาลองเบิ้งลองเบิ้งใส่ว่า
นี่เด้นี่เด้พี่นี่
ว่าหลายหมื่นตัวลองจับมาเบิ้ง
นี่เด้อันนี้นั่นอยู่ใกล้ก้นกะละมังคือบ่จับนั่น
พูดล่ะเก็บบ่ทนเก็บแล้วครับขวดแม่นเบิดเลยครับ
แม่นเบิดโอ้นี่พี่น้องบ่ยากเด้ถ้าเฮาได้ยินอึ่งฮ้องยามฝนตกนั่นไปจับมาเป็นคู่เป็นคู่เลยพอแล้วว่าเอามาแค่สามคู่แค่นั้นที่เหลือก็ไปจับใหม่แต่จับไปต้ม
พูดล่ะ เอามา เออไปจับไม้จะเอาไปต้มบัด <laughs>
จับเอามาเพาะก่อนเออ
ปีหน้าบ่ต้องไปจับแล้วตัวนี่
ปีหน้าว่าต้องจับแล้ว
พี่
ค่ะ บัดตานี้ก็ปล่อยเขาไว้
ผู้ ผู้เฒ่าผมถามผู้เฒ่ายังว่าบ่เคยเห็นได้อันอันเอื้องมันกัดหาง บ่เคยเห็นหมด
ค่ะแต่พ่อเห็นแล้ว
ผมเห็น ผมเห็นครับผมศึกษาได้พออยู่
ค่ะ โอ้พี่น้องคะนี่ เอามาสามคู่แค่นั้นนะคะ
ผู้หลาแม่นเบิดนี่ตัวนี้แห้งใหญ่ครับ
โอ้
มันยืนตัวแม่และตัวใหญ่นี่คันคันหน่อยๆอย่างนี้มันจะเป็นตัวผู้ครับ
จ้ะ ค่ะพ่อคะอันมองที่พ่อเอามาไว้นี่คือเป็นเป็นตั้งใจก่ออิฐแบบนี้บ่คะหรือจังใด
อันสิเฮ็ดห้องน้ำครับ
โอ้สิเฮ็ดห้องน้ำ
ครับนี่บ้าน
อ๋อสร้างบ้านบ่ทันแล้ว
ก็ได้เอามาเลี้ยงไว้ก่อนว่าตั้งใจว่าจะเลี้ยงอึ่งครับ
ก็เลยลองเบิ่ง
ลองมือ
อันพ่อได้ลองหยังข้างล่างอยู่บ่คะใต้ดินนะคะ
ผมเอาผ้าแยงครับ
ผะแงง
ปูครับ
อ๋อปูก่อน
ปูก่อน
แล้วจังเอาดิน
เอาดินใส่
ดินร่วนปนทรายนี่แหละเนาะ
ครับ
จ้ะมา
หยานหมุนหนี
อ๋อแล้วอิฐที่ก่อขึ้นมานี่ก็ประมาณ สามสี่ก้อน
ครับ
ค่ะ เขาสิบ่ปีนบ่ฮือพ่อบ่ปีนดอกเนาะ
บ่บ่ปีนครับคันคันถือฝนจังปีนครับ
อืม
คันคันคันเอาไว้กลางเรือนนึงคันคันบ่เฮ็ดหมอบหัวนี่คือหนีเบิด
จ้าจ้าแล้วแล้วพ่อใส่ดินลงไปหลายปานใดคะ
อัน สามสิบเซนครับ
ประมาณสามสิบเซน
ครับเพราะเอื้องนี่ประมาณอยู่ สองหมื่น ตัวเนี่ย
อืมแล้วพ่อหดน้ำให้เขาบ่คะนี่เป็นซุ่มๆแน่
ครับหวดครับเอาเอาวัวรดครับ
เอาบัวรดมารด
หวดหวดคือผัก
อ๋อปลูกผักไปเลยนั่น
<laughs> ครับ
เอาผักบุ้งมาปลูกใส่
เอ้ยเก็บผักบุ้งกินหวัด
เอาผักบุ้งมาปลูกใส่พี่น้องอ๋อสร้างธรรมชาติ
เคลื่อนธรรมศาสตร์ให้มันครับ
สร้างธรรมชาติให้เขาเนาะ
ครับ
จ้ะ เอาพิสูจน์เดี๋ยวถ้าจังใด
ปัวก็
ค่ะ
อันฟันแล้วก็ว่าง
ว่างไว้เลย
มันก็มากินเองครับ
แม่นตอนแรกเขาออกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจักมีหน้าเมษาหนูสิมาเบิ่งนำเพื่อได้กินต้มอึ่ง
ครับ <laughs>
<laughs> จ้าพ่ออ่ะไปเบิ่งไปเบิ่งหมองพ่อเอามาเพาะนั่นนะค่ะพ่อปะ
ครับ
ปะ
เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงหอยซะก่อน
อ๋อ นี่บ่คะพ่อมองมองที่พ่อเฮ็ดบ่อไว้ที่ว่าเอาอึ่งมาลง
ครับไปจับมาจากหัวหน้านี่ครับ
หัวหน้ามองหัน
จับว่างมาข้ามือเอามาว่างไว้
ถือ ก็เอามาวางลงน้ำเลย
ครับ
คืนนั้นเลย
ครับเป็นมันเป็นโคมนะครับ
คือได้มาแล้วก็จับยางมาเลย
ครับ
ยางละทางมาดีนะเนาะ
เวลาทางมันนี่
โอ้
สามคู่เลยนะ
พอใส่น้ำไว้นี่บ่อหลายปานใดซ้ำนี่บ่
ครับประมาณสามสิบเซนครับ
อ๋อคือที่แรกนี่พ่อก็ขุดบ่อเตรียมไว้ก่อนแล้ว
ครับ
คือคือตั้งใจว่าสิลองเบิ่งปีนี้
นี่ลองเบิ่ง
พ่อก็เลยขุดบ่อนี่
<laughs> ครับกะจำกัดคือเอาแง่งนี่ไรเอาเอานี่ละล้อม
ค่ะ จ้ะแล้วพ่อก็เอาผ้ายางมาปู
ครับ
ใส่น้ำลงไว้
ครับ
คือเตรียมไว้โดนบ่คะก่อนที่จะได้จับอึ่งนั่น
ก็เตรียมไป เดือนหนึ่งนี่แหละฝนก็ตกมา
อ๋อเตรียมไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
บัดตานี้พอดีอึ่งห้อง
ครับ
พ่อไปไต่อึ่ง
ครับไปไต่เอาวัน
กระโจมมาเลย
กระโจมมาเรื่อย
<laughs> สามคู่
<laughs> สามคู่ครับ
คือเอาลงหน่อยแต่ว่าคือเอาหลายกว่านั้น
<laughs>
<laughs> มันมื้อนั้นมันมาหลายกว่านั้นบ่อึ่ง
หลายครับ
หันเอามาแค่สามคู่ที่ที่พิสูจน์
เอามาแค่สามผมมาทดสอบเบิ่งครับ
อยากทดสอบ
ครับ
โอ้ แล้วเขาก็ไข่อยู่นี่นี่
ครับไข่อยู่ในนี่
แต่ว่าโตแม่เขาพ่อเขาบ่เห็นแม่นบ่ยามเช้า
ครับปล่อยปล่อยหนีครับบัด
หายไปเลย
ครับ
ค่ะ
อันบ่บ่เอาเอาเอามากินนะผมบ่ได้ปล่อยหนีเพราะว่าผมล้อมอยู่นี่
ค่ะ อ๋อล้อมอยู่
ครับ
ตื่นเช้ามาพ่อยังเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่
เห็นอยู่ครับ
อ๋อก็เลยปล่อยเขาเพราะว่าเห็นไข่เขาแล้ว
ครับปล่อย ครับ
โอ้จ้ะ บัดตานี้
ปล่อยให้ไปไข่อีก
ค่ะต้องมุงผ้าไว้นำบ่คะพ่อ
ครับ
อ๋อ บังแดดให้เขา
ครับมันก็มันเต็มอยู่ในนี่
อ๋อ พ่อพ่อใส่ง่ายๆเลยนี่ผ้าปูที่นอนเก่า
ครับ
ประมาณนั้นจริงๆเป็นสแลนก็ได้มั้งเนาะพ่อหรือจั่งใด
ครับแสลมก็ได้
จ้ะก็คือต้องในช่วงที่เขาเป็นเขาเป็นลูกบ่ทันเป็นลูกเนาะเป็นลูกออดเนาะ
ครับ
เป็นลูกออดไอ้อึ่งเผาก็ต้องมุงกันแดดให้เขานำหม้องนี้เป็นพื้นที่โล่งอะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะโอ้ประสบความสำเร็จพี่น้องจับอึ่งมาสามคู่
เฮ็ดเด่นๆ
<laughs> เออจ้าจ้าดีหลายพ่อดีหลายมาตอนนี้เขาอยู่ในนี่ประมาณดนปานใดนะคะพ่อเขาจังเขาจังเป็นขานะคะ
<laughs> อยู่อันยี่สิบห้ามื้อนะครับออกขา
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วพ่อเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สอนสอนขึ้นไปทั้งเทิง
ครับผมก็หาอันมาจับเอานี่ติผมบ่ทันมีประสบการณ์เฮ็ดคือเพิ่น
อืมอืม
แล้วปีหน้าจั่งสิเฮ็ดดีๆเฮ็ดหลายๆครับ
อ๋อเอาผ้าแยงห้องเขาก็จะกระโดดขึ้นตัว
ครับ
แม่นบ่
ครับ
พ่อก็เอาไปใส่ไปหั่น
ครับ
แล้วตอนนี้ สามสี่ เดือนแล้วเนาะ
ครับ ตัวใหญ่ล่ะอาจารย์
พ่อ
<laughs>
ถ้าเกิดมีพี่น้องเขาเห็นคลิปนี้แล้วเกิดเพิ่นอยากได้นำเด้พ่อสิปันเพิ่นอยู่บ่คะ
ปันครับ ปันพี่น้องศึกษาดูงานได้ครับ
ปันอยู่บ่
มาเบิ่งซะก่อนก็ได้ครับ
บ่ หาเพิ่นสิขอซื้อเด้พ่อ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะเอาราคาจังว่ากัน
ครับ เพราะละเพราะมันหลายหมื่นตัวอยู่ครับ
แม่นบ่
ครับ
หลายหมื่นโตเลยแม่นบ่
คือมันสามแม่คิดว่าเหลืออยู่สองหมื่นห้าพันตัว
น่าจะได้แม่นบ่
น่าจะได้ครับ
พี่น้องอยากแบ่งกะก็จังมาขอพ่อแล้วเด้อมาเบิ่งงานก็ได้พี่น้องจ้ะ
พี่นาสิพ่อเบิ่นดัน
เออได้ประสบการณ์เลยพี่นาสิพ่อเบิดว่าซั่นพี่น้องค่ะนี่
นี่ที่เตรียม
จ้า
เพาะเบิดนะครับ
โอ้นอนนี่ศึกษาจาก YouTube เห็นน้ำสาวน้ำยืนนั่นละว่าซั่นเนาะถ่ายคลิปอาจารย์อดุลพูนเพิ่ม
ครับ ครับ
บ้านเฮาก็มีอึ่งตัวว่าซั่น
<laughs>
เฮ็ดเบิ่งก็น่าเนาะว่าเนาะ
เฮ็ดเบิ่งก่อนหน้าว่า
ได้ผลเลยค่ะพี่น้องอึ่งตัวใหญ่เติบแล้วตอนนี้ สามสี่ เดือนแล้วแล้วก็เพิ่นบอกว่าก็ประมาณมีนาเมษาเขาก็จะเตรียมไข่
ครับ
ได้ต้มพ่อว่าตานี่ได้ขาย <laughs> อ่ะขอบคุณประสบการณ์พ่อที่แบ่งปันหมองนี้สิ่งหนึ่งที่พ่อเห็นนี่จากการเบิ่งคลิปวิดีโอทางการเกษตรนะคะพ่อพ่อว่าจังใด
<laughs> อัน
เห็นแล้ว
ผมมัก การเกษตรครับมัก
ค่ะ
ทดสอบ
ค่ะ
เบิ่ง YouTube แล้วก็มาเฮ็ด
ค่ะ
คันผู้ใดเบิ่งไปซื่อก็บ่เฮ็ดนั่นก็บ่มีประโยชน์ครับ
ค่ะ
ต้องต้องเฮ็ดศึกษา
ค่ะ
ก็มีผลสำเร็จอยู่ในซ้ำนี่นะครับ
ศึกษาเรียนรู้
ครับ
ลงมือเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มักเรื่องหยังเฮ็ดเรื่องนั้น
ครับ
ค่อยๆเฮ็ด
ค่อยๆเฮ็ดไป
นี่เริ่มจากสามคู่
สามคู่ครับ
เลี้ยงอึ่งก็ได้เนาะ
ครับ
บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดฟาร์มใหญ่ฟาร์มหยังเลย
ครับ
ถ้าเฮาประสบความสำเร็จมื้อนี้สามคู่ปีหน้าเฮาก็จังขยายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะคือศึกษาคลิปวิดีโอจริงๆแล้วสาวน้ำยืนว่าคนที่เพิ่นถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆนี่คือเพิ่นเป็นสื่อให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องเลือกเบิ่ง
มันให้ความรู้
ค่ะเฮาก็ต้องเลือกเบิ่งศึกษาแล้วก็คือบ่แม่นต้องไปเฮ็ดตามเพิ่นเบิดซุอย่างเฮ็ดในสิ่งที่เฮาอยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะเฮ็ดบนพื้นฐานของเจ้าของแต่ละคนที่มักเนาะ
ครับ ครับมันก็มีความสุขไปอีกครับ
บ่จะ บ่จำเป็นต้องไปเลียนแบบเขาเจ้าเบิดทุกอย่างแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> เอาเรื่องเฮามักเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ
จ้าโอ้มีความสุขพ่อคะอ้าวแบ่งปันประสบการณ์หม่องนี้เดี๋ยวมีนาเมษาหนูมาเบิ่งอึ่งนำเด้อ
ครับ
อย่าเพิ่งขายเบิดก่อนเด้
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ